ดุกดิ๊กเธอตื่นหรือยังตื่นหรือยังครับผม ดุกดิ๊กเอ้ยนะครับผมเดี๋ยวนะเดี๋ยวไปออกไปข้างนอกกันไป โอ้ยดุกดิ๊กเอ้ยมาฉี่ก่อนไปฉี่ก่อนดุกดิ๊กไป ฉี่เลย ไหน เดินไปไหนมาทางนี้สิ มา อ้าวน้องเหมียวอยู่นี่เองเหรอมะเหมียวมะเหมียวทำอะไร ฮะ มะเหมียว มะเหมียวก็มาดูดุกดิ๊กสิ ดุกดิ๊ก ดุกดิ๊ก ไปดูสิดุกดิ๊กไปฉี่ก่อนไป ไปฉี่ก่อนเร็วๆเข้าไปสิ มะเหมียวมาดูดุกดิ๊กก่อนเร็วๆ มะเหมียวดูดุกดิ๊กก่อน ดูดุกดิ๊กก่อนเร็วๆดูดุกดิ๊กก่อนเร็วๆไป ดุกดิ๊กดุกดิ๊กดุกดิ๊ก ดุกดิ๊กโอ้ยนอนซะแล้ว มะเหมียวนอนทำไมอ่ะฮะ นอนทำไมตัวเธอเนี่ย อย่าเพิ่งนอนเลยนะ ให้ดูดุกดิ๊กก่อนดุกดิ๊กนู่น ดุกดิ๊กทำอะไร ดุกดิ๊กมานี่มา ไม่เอาสิอย่าทำฉันอย่างนี้สิ ฮะ มะเหมียวทำอะไรเธอเธอทำอะไร ฮะ ดูดุกดิ๊กก่อนไปดูดุกดิ๊กก่อน ดุกดิ๊กเฮ้ยไอตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่งอ้าวตากแดดไปซะเลย ตากแดดไปซะเลย ดุกดิ๊ก ออกมาอึแล้ว มา มาเลย งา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 ง มาเลย ฮะ ไม่เอาสิ ดุกดิ๊กมาไป มาสิ มาเลย ไปดูสิไปดูสิ ดุกดิ๊ก โดนแดดกับเขามั่ง โดนแดดกับเขามั่ง หืมโดนแดดกับเขามั่งเนาะ เรียบร้อยมะเหมียวไปดูดุกดิ๊กก่อนมะเหมียว โอ้โหโอ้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  ดูสิดูสิ ดูดุ๊กดิ๊กเลย ดูดุ๊กดิ๊กเลย ไปดูที่ดูเหมียว ไป ดุ๊กดิ๊กไปดูที่ไปดูที่ มาเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน ไป ไปเข้าบ้านกัน เข้าบ้าน มามา มาดุ๊กดิ๊กมาสิมา มาเดินมา มา มานี่เร็วๆมาสิ มา เดินมา เดินมา เธอทำอะไรของเธอมะเหมียว ทำอะไร มาดูกล้องที่ดูกล้องก่อน ทำอะไรอยู่ เก็บอึให้ดุ๊กดิ๊กหน่อย ไป ไปสิ ไปดูดุ๊กดิ๊กก่อน ไม่เอาไม่เอามา เข้าบ้านก่อน ไปดุ๊กดิ๊กเข้าบ้าน